สวยไหมยาย
สวย
แมลงใบลาน ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม
ชอบ
นี่เอามาฝากยาย เออเหอะ
เอาตัวตุ๊กแตนอย่างเงี้ย
อะต่อต่อเงินต่อทอง
เหรอ
เออ เงินจะได้เงินทองจะได้ไหลมาเทมาเห็นไหมเล่นเนี่ยต่อเงินต่อทองเนี่ยเห็นไหมเล่าโอ
เออ เออ
้
เข้าใจทำตัว
เข้าใจทำอืมนี่ไปตลาดเช้าบุงพระมา
อ่า
ไปเจอลุงทวนนะจ๊ะนี่บรรแรงใบลาน ช่วยลุงเขาซื้อมาหนึ่งอันนี่ต่อเงินต่อทองทุกคนจ้ะลุงชื่ออะไรเนี่ย
ประทวนเอ่อลุงทวนแมลงใบลาน
อ๋อ ลุงทวนแมลงใบลาน
ดูใน YouTube นะ ออกรายการหลายช่องเลย
เหรอดูใน YouTube ด้วยลุงทวนแมลงใบลานเนี่ยนะคะละละราคายี่สิบบาท
เออ อ่าเข้าไปอยู่ในนั้นเลยอ่า
ภูมิปัญญาไทย อ๋อ รับสอนฟรีด้วยเหรอลุง
อ่า สอนฟรี
อ๋อมีเบอร์โทร
คนตกงานเยอะแยะมาเรียนกับลุงได้เลย
เออ นี่นะจ๊ะ มีเบอร์โทรด้วยนะจ๊ะ
อ่า
ใครอยากเรียนฟรีสนใจโทรมาได้เลยใช่ไหมลุง
อ่า จ้า โทรมาตอนนี้ลุงอยู่ที่ไหนจะได้เตรียมใบลานไว้ให้
เออ เออมีอุปกรณ์ให้พร้อมใช่ไหม
เคยไปสอนโรงเรียนไปโรงโรงโรงแรมไปทั่วเลย
เหรอ เหรอ มีอุปกรณ์ให้พร้อมใช่ไหม
นะ มีใบลานให้พร้อมเลย
เออ ถ้าใครอยากเรียนนี่นะเรียนฟรีได้เลยเออ
มาเลยใครตกงานโทรมาหาลุงด่วนเลย
ตอนนี้ลุงอยู่พิโลกใช่ไหม
ตอนอยู่พิโลก
อ้าวถ้าใครอยู่พิโลกนะจ๊ะ ใครอยากเรียนนะจ๊ะนี่เลยโทรหาลุงทวนได้เลยนะจ๊ะนี่
อ่า
โอเค
อ่าลุงทวนแมลงใบลานนะเกิดไปดูใน
แรงใบลาน
YouTube ก่อนก็ได้ว่ามีมันมีหลายแบบนะ
เออ
ไม่แค่ไม่ใช่แค่นี้นะ
เออ โอเค
เป็นสิบกว่าอย่างอ่ะ
ยูยูยูทูบช่องอะไร
อ่า
ชื่ออะไร
พิมพ์ว่าผู้รักแมลงใบลาน
อ๋อผู้รักแมลงใบลาน
แล้วเราก็ลุงทวนผู้หญิงทำมาหากินลุงทวนนะนะ
เออ โอเค
อ่า แล้วก็ ลุยไม่รู้โรย
เออ
อ่า
มีหลายช่อง โอเคจ้ะ
อ่ายี่สิบบาทเอง
อืม
แล้วก็ราคาเนี่ย รับประกันเลยเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ตาทำทั้งวันทั้งคืนเลย
อ๋อ
ตื่นตอนไหนก็ทำ
เออ
เนี่ย
โอเค
แล้วก็ขายหมดทุกที
โอเคจ้าขอให้ขายดีๆนะลุงขายดีๆนะ
ขายดีมากเลยจ้าจ้า
โอเคจ้าอืม
จ้า
เนี่ยฉันจองอันนี้ต่อเงินต่อทอง มีตั๊กแตน มีหลายอย่างนะทุกคน อืมทำจากใบลาน อ๋อแมลงใบลานทำจากใบลานใช่ไหม
จ้าทำจากใบลานขอและของเหลือใช้
อืม อืม แล้วไปเอาใบลานที่ไหนเนี่ย
ไปซื้อที่อยุธยาอำเภอบางปะหัน
อ๋อ
อ่าเนี่ยเนี่ยของดี
ตั๊กแตนงานฝีมือ
ทำจากใบลานนี่
handmade
นี่ทำจากใบลาน
ทำจากใบลานนี้ใช่ไหม
ใบลานที่
โอ้โห
เป็นอ่าที่เขียนคัมภีร์พระเทศน่ะ
เหรออ๋อ
กันนู้นกันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนึงนี่ทำนานไหมเนี่ย
โอ้ใช้เวลาก็ โอ้โหต้องใช้ความพยายามเยอะเลยอ่ะ
ต้องใช้ความพยายามเยอะ
นานครับนาน
นานไหมกว่ากว่าจะเนี่ยลองโชว์ให้ดูดิกว่าจะได้หนึ่งตัวนี่ใช้เวลาประมาณกี่นาที
ทำทีละส่วนละส่วน เนี่ย โอ้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะมั้ง
เกือบครึ่งชั่วโมงนะหนึ่งตัว
ครับ
แล้วตัวหนึ่งขายตัวเท่าไหร่
ยี่สิบบาทเอง
โอ้แล้ววันหนึ่งทำได้กี่ตัวเนี่ย
วันหนึ่งทำไม่ได้กี่ตัวเพราะว่า
โอ้
ดูแลพ่อด้วยไง
อ๋อ
ที่ว่าเสียแกเสียไปแล้ว
อืม อ๋ออันนี้ตัวต่อเหรอ
เนี่ย จ้าต่อเงินต่อทอง
อ๋อ มีต่อเงินต่อทอง อ๋อถ้าสองตัวอย่างนี้เป็นสี่สิบ
จ้า จ้าถ้าตัวเดียวๆก็ตัวยี่สิบเองครับเนี่ยเนี่ยงานฝีมือนะครับ
อ๋อ
ช่วยอุดหนุน
ธรรมดาขายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ตามงานทั่วไปพอดี พ่อไม่สบายก็มาดูแลพ่อก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะไปตามงานทั่วไป
อืม
งานเดี๋ยวจะ
เออถ้ามีงานอะไรตรงไหนก็ไปงี้ใช่ไหมไปวาง
จ้าไปเหนือไปใต้ชะอำหัวหิน
อ๋อชะอำหัวหินไปตอนนี้อยู่ตลาดบึงพระร้อยปี
อ่ากรุงเทพ อ่าร้อยปี
ตลาดบึงพระร้อยปีกรุงเทพก็ไปใช่ไหม
เนี่ยทำจากไป ไปครับ ไปทั่วเลยมีงานที่ไหนก็ไป
อืม
ประจวบก็มีชุมพรยะลาเบตงก็ไปมาแล้ว
อืม เออ แล้วไปเรียนทำมาจากที่ไหนเนี่ย
โอ้ก็วัดใหญ่เหรอพิษณุโลกเนี่ย
อ๋อ
บ้านเดิมอยู่ที่นี่เลย
เหรอ
ไปยังไงอันเท่าไหร่รู้
อ่า
อ๋อ
อะไรยี่สิบเองถ้าสองตัวนี้ก็
อะไรยี่สิบยี่สิบ
สี่สิบ
โอ้โอ้สุดยอด
ครับ
อืมเออ
เลย
ทำจากใบลานงานฝีมือ
สวยเนาะ
สอหาลูกศิษย์ด้วยเนี่ย วันเนี้ยจะได้มั่งหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวมาผมขอละ
อ้าวหาลูกศิษย์เหรอเรียน
ฮะ จ้า
ถ้าใครอยากเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาเรียนฟรีมีอุปกรณ์ให้เลย
อ๋อ อ๋อ ใครอยากเรียนเรียนฟรีอ้าวใครอยากเรียนนะจ๊ะ
อ่ามาเลยเนี่ยใบลานแท้ๆเลย
นี่อ๋อ
มาจากอำเภอบางปะหันอยุธยา
อ๋อสอนสอนเรียนฟรีด้วยเหรออ๋อ
สอนเลยเรียกมีอุปกรณ์มาให้ด้วยเนี่ย
อ๋อแล้วมีเบอร์โทรไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวไปเอาป้ายมาก่อนนะ
ฮะ บอกบอกเบอร์โทรมาสิเผื่อใครเขาอยากเรียนฟรีเขาจะได้โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
แปดสามห้า
แปดสามห้านะจ๊ะ นี่ใครอยากเรียน
อ่าโทรมาล่วงหน้าก่อนว่าลุงอยู่ที่ไหนตอนนี้
อ๋อ ว่าลุงอยู่ที่ไหนตอนนี้ทุกคน
อ่าลุงจะได้ เธออยู่จังหวัดอะไร เธอจะได้โทรมาบอกว่าตอนนี้ลุงอยู่ที่นี่นะเผื่อคนที่จังหวัดนั้นเขาอยากจะเรียนืเงี้ยมาเรียนเลยลุงมีอุปกรณ์ให้
อืม อืม อ ม อืม อืม
เธอจะให้ไปสอนนักเรียนก็ได้ เคยไปสอนโรงเรียนนักเรียนอะไรเนี่ย
ไอ้ไป เหรอ เคยเคยไปสอนนักเรียนโรงเรียนด้วยเหรอ
กลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรเนี่ย
อ๋อ สอนฟรี
สอนฟรีเขาก็มีค่าวิทยากรให้อะครับ
อ๋ออืม
เราก็ไม่ได้เรียกร้องแล้วเขาก็จัดให้เองครับ
อ๋อ
เคยไปโรงแรมใหญ่ ๆ ก็ไป
โรงแรมใหญ่ๆก็ไปใช่ไหม
โรงแรมนารายณ์
อ๋อ
กรุงเทพมหานครเนี่ยทำแจกฝรั่งแจกคนมันอยู่โรงแรมนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมด
อ๋อ อ๋อ
จะได้ไม่ไม่กังวลแล้ว เอ๊ะใครจะทำได้ไหมเนาะ
อืม อืมนี่
ถ้าหมดจากเราแล้ว
ตัวละยี่สิบบาทใครอยากเรียนก็ได้นะจ๊ะ
อ่ายี่สิบบาท
โทรหาลุงเขาได้เลยนะ
เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้นะเดี๋ยวไปเอินเอาก่อน
อื ม อยากจะถ่ายทอดวิชา
โอ้ถ่ายทอดอยากมาถ่ายทอดตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มเป็นแล้ว
ไม่มี เหรอ อยากจะถ่ายทอดวิชา
ตั้งแต่พศต้องมาห้าร้อยสามสิบห้าน่ะเธอว่า
เหรอเป็นตั้งแต่นู้นมาใช่ไหม
อ่านั่นแหละ
แล้วก็ทำแบบนี้ยึดเป็นอาชีพตลอดมาเลย
ก็ขายหนูด้วย
อ๋อ
ของเล่นโบราณหนูวิ่งได้
อ๋อ อ๋อ
นี่นะนั่นอันนี้ยังไม่ได้ติดนะดูถ่ายไว้ก่อน
อืม นี้เลย
เออทำแล้วเลย
ใครอยากเรียนทำเขาก็สอนให้ฟรี
เนี่ยผมไปสอนสี่สิบสี่คนน่ะ
เออ
คนสูงอายุอ่ะ
ตัวละยี่สิบยี่สิบ
จ้า โอ้ยขายถูก ทำเองด้วยงานฝีมือแล้วเป็นใบลานลูกนี่
ตัวละยี่สิบ
ใบลานนี่เห็นไหมนี่